คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามประเด็นข่าวนี้กันบ้างนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้มีคำวินิจฉัยนะคะเรื่องของคลิปที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะคุยกับฮุนเซนนะคะโดยทางศาลเนี่ยชี้ว่าคลิปเสียงการพูดคุยค่ะอ้างการขอความเห็นใจไม่ใช่เทคนิคการเจรจาค่ะแต่เป็นการขาดความรับผิดชอบในการทำหน้าที่นะคะแล้วก็ลดทอนกิตติภูมิของนายกและประเทศไทยค่ะฝ่าฝืนไม่ทำตามจริยธรรมขาดคุณสมบัติและมีคุณสมบัติต้องห้ามนะคะโดยศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะคือ1กรกฎาคม68เมื่อความเป็นนายกสิ้นสุดลงรัฐมนตรีทั้งคณะนะคะก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง ด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะคะจากที่เมื่อคืนวานนี้เนาะหลายๆคนก็คงจะได้ติดตามข่าวการเมืองกันแบบติดขอบจอนะคะไม่ว่าจะเป็นจอมือถือหรือว่าจอทีวีเองก็ตามนะคะอย่างเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ เป็นแกนนำนะคะในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ปล่อยให้ประเทศเป็นสุญญากาศนะคะโดยทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านก็ได้ออกมาแถลงนะคะผลการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลหลังศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะโดยระบุว่าในสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ค่ะควรอย่างยิ่งที่จะทำให้เกิดความต่อเนื่องในการดำเนินการเพื่อจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเราไม่ต้องการให้เกิดสุญญากาศค่ะแล้วก็มีการจับมือร่วมกันนะคะที่จะเป็นรัฐบาลในช่วงรักษาการนี้ต่อไปอย่างถึงที่สุดเพื่อทำให้งานนี้ต่อเนื่องได้โดยไม่มีผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนค่ะส่วนทางฝั่งพรรคประชาชนนะคะก็ได้ออกมาแถลงจุดยืนค่ะพร้อมกับลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะแล้วก็พรรคจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเช่นเดิมแต่มีเงื่อนไขค่ะรัฐบาลต้องยุบสภาภายใน4เดือนนะคะโดยมีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะในฐานะผู้นำฝ่ายค้านค่ะก็ได้ออกมาแถลงการพรรคประชาชนนะคะภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีคำวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะพ้นจากตำแหน่งนะคะว่าด้วยสถานการณ์ของประเทศรัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารประเทศได้นั้นจะต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมีความชอบธรรมทางการเมืองและสามารถตั้งทีมบริหารจากความรู้ความสามารถไม่ใช่จากการต่อรองผลประโยชน์ทางการเมืองค่ะและพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ได้จับมือกับพรรคกล้าธรรมค่ะร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะเปิดเผยหลังการเข้าพรรคกล้าธรรมโดยนางสาวนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมและสมาชิกพรรคในการสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ในการบริหารประเทศหลังจากนี้ค่ะด้านนายอนุทินก็ย้ำนะคะว่าสร้างความสามัคคีทำงานทิศทางเดียวกันเพื่อประโยชน์ของประเทศและพี่น้องประชาชนเป็นเป้าหมายสำคัญค่ะพวกเราทุกคนเห็นตรงกันในเรื่องนี้และควรจะคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดซึ่งเห็นพ้องในเรื่องนี้มานานนะคะแล้วก็เชื่อว่ามีเสียงสนับสนุนที่เพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมยืนยันยุบสภาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจเลือกรัฐบาลชุดใหม่ในการบริหารประเทศนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นข่าวการเมืองนะคะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเมื่อวานนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะคะกับคลิปเสียงนะคะที่นางสาวแพทองธารคุยกับฮุนเซนนะคะก็ให้พ้นจากการเป็นนายกนะคะแล้วก็คณะรัฐมนตรีก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่กันอีกด้วยนะคะก็คงจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองนะคะที่ร้อนแรงมากๆในช่วงนี้ก็คงจะได้ติดตามกันต่อนะคะว่ารัฐบาลชุดไหนจะได้มาบริหารประเทศและใครที่จะเป็นนายกคนต่อไปของประเทศไทยนะคะ